มอนิ่งเพื่อนๆ สวัสดีวันหยุดจ้า ใครว่างๆต่างได้นะ เพราะว่าในเกม FreeFire ของเราเนี่ยมีกิจกรรมเข้ามา นั่นก็คือ นารูโตะนั่นเองทุกคน บอกเลยว่าใครที่ชอบนารูโตะนี่ต้องห้ามพลาดเลยนะจ๊ะ ตู้นี้นี่เขาก็จะให้เรา กดไป1ครั้งนะจ๊ะ ฟรี แต่ว่าเราหมุนไปแล้ว เอ้ย เรากดไปแล้วนะจ๊ะ เราไม่ได้จ้ะ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเรามีกิจกรรมของสายฟรีด้วย นี่เลย ถ้าสมมุติว่าเรา ทำภารกิจประจำวันตรงนี้ครบแล้วเราก็มากดป้องกันตรงนี้ได้เลย แล้วทีนี้แต้มตรงทางขวามือของเรานี่มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วถ้าเราสะสมครบ 400 เราก็จะได้ตัวนี้ โอ้โห ถึงหน้าจะดูแก่ก็เถอะนะ ยังไงของฟรีเราก็เอา แล้วก็ยังมีของฟรีอีกนะทุกคนที่เขาให้ หมวกหรือว่าทรงผมเรา นี่ไง อันนี้เราชอบมาก เพียงแค่เราล็อกอินประมาณ 7 วันนะ เราก็จะได้ทรงผมนี้ไปเลย โอเค วันนี้เนี่ยเราจะไปไต่แรงโหมด 4v4 กัน ถ้าพร้อมแล้ว ไปลุยกันเลย
I will not let madness consume me.
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Hon มอนิ่งด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ ขอบคุณจ้า หุ้ยตัวอะไรอ่ะ เราเพิ่งเห็นมันคือตัวอะไร ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกเรากันหน่อยนะ เพราะว่าเราไม่เคยดู นารูโตะ เราก็เลยไม่รู้ว่ามันคือตัวอีหยัง
กิวพร้อม ขอบคุณนะ
First blood.
เฮ้ย
พบศัตรูแล้ว
มันอยู่ตรงนี้
ขอบคุณนะ พบศัตรูแล้ว
Double kill.
เฮ้ย
Triple kill.
เยี่ยมมากเน็ตเพื่อน เยี่ยมสุดๆ
Why say no to havoc? Savor every anarchic heartbeat.
ขอของหน่อย
First blood. Double kill.
ว้าฮ่า
ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ ของอยู่นี่
UMP
ขอบคุณนะ
เอาหมดจังหวะนี้
กระสุนวงจักร
พบศัตรูแล้ว
สุดยอด เป็นไงล่ะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณจ้า
I am the whispering shadow and the roaring flame, forever entwined.
ไอ้นี่มันก็ยังอยู่ มันยิงได้ไหมนี่ น่าจะยิงไม่ได้ หรือว่ายิงได้ โอเค ยิงไม่ได้ โอ้ย
First blood.
เรียบร้อย เน็ตเพื่อนเป็นอะไรก่อน
Double kill.
ปืนอะไรดี
ขอของหน่อย ขอของหน่อย ไปตรงนั้น พบศัตรูแล้ว
เอ้า
พบศัตรูแล้ว
First blood.
พบศัตรูแล้ว
ตรงนี้ปลอดภัย มาช่วยหน่อย ตรงนี้ไม่ปลอดภัย อย่าเพิ่งมา
ช่วยด้วย
สุดยอด แบกเลยนะจ๊ะคนนี้ โอ้ เอาแล้วเรากากสุด ไม่ได้แล้วจังหวะนี้
I am the whispering shadow and the roaring flame, forever entwined.
ขอของหน่อย
มาดูว่าจะมีคนใจดีให้เราหรือเปล่า ไม่มีเลยสักคนนะจ๊ะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างซื้อของของตัวเอง
First blood.
อุ๊ยหลบ
ขอบคุณนะ
Double kill. Double kill.
โอ้โห สุดยอด เพื่อนเราบุกสุดๆ ชนะละจ้า โอ้โห อือหือ ชุดเขาเท่จริงๆ บวกไปเลยจะ1 ดาว
I stand as a guardian against chaos. Yet, I can't unsee the fire that's
โอ้ย เป็นไงบ้างเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ สายชอบนารูโตะบอกเลยว่าห้ามพลาดเลยนะ สำหรับวันนี้นี่ก็ตึงสุดๆไปเลย เพื่อนเรานี่โอ้โห สู้ชีวิตมากๆ เราก็ขอโทษด้วยนะจ๊ะที่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Hon มอนิ่งด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ มอนิ่งจ้า